ปกติเราจะเห็นผู้นำหลายคนนะคะ ใช้คำพูดเยอะๆเลย เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ แต่มีคนหนึ่งที่น่าสนใจมาก คือวลาดิเมียร์ปูตินนะคะเขาใช้ไม่กี่คำเองแต่แบบ โห โลกสะเทือนเลย
ครับ ไม่ใช่เพราะเสียงดังนะ แต่เพราะคำพูดมันหนักจริง
ใช่ค่ะ มันหนัก มันมีความหมายซ่อนอยู่ วันนี้เราเลยอยากจะมาลองเจาะลึกกันหน่อยค่ะ จากเรื่องถอดรหัสคำพูดปูตินเนี่ยว่า 3 เทคนิคเด่นๆ ของเขาคืออะไร
ๆ ครับ เพื่อจะดูว่าทำไมคำพูดเขาถึงมีพลังขนาดนั้น แล้วเราจะเอาไปปรับใช้ได้ยังไงบ้างเนาะ
เริ่มเลยนะคะ เทคนิคแรกพูดน้อยแต่ส่งผลลึก สังเกตไหมคะว่าปูตินเนี่ยเขาจะคือเลือกคำมากไม่พูดเยอะ
อืม ใช่ครับ ทุกคำเหมือนผ่านการคิดมาแล้ว คิดเชิงกลยุทธ์เลย
ไม่ได้เน้นปลุกใจนะคะ แต่ฟังแล้วมันรู้สึกกดดันแบบเย็นๆน่ะ
ใช่ใช่กดดันแบบนิ่ง
อย่างประโยคที่เคยเป็นข่าวใหญ่เลยที่บอกว่า ใครก็ตามที่พยายามแทรกแซงเรา จะต้องเจอผลลัพธ์แบบที่ไม่เคยเจอมาก่อนในประวัติศาสตร์
ๆ โอ้โห ประโยคนั้นประโยคเดียวสั้น ๆ เลยนะ
สั้นมาก แต่ความหมายมันทำให้คนต้องหยุดคิดหยุดฟังเลย
ครับ คือการเลือกคำที่มันหนักแล้วก็ใช้ให้ถูกจังหวะเนี่ย มันสร้างแรงกดดันได้มหาศาลเลย โดยไม่ต้องพูดเยอะเลยครับ
เหมือนปล่อยให้ความหมายมันทำงานเอง
ใช่ครับ เหมือนสร้างความคลุมเครือที่มันบีบให้คนฟังต้องไปตีความไปรู้สึกถึงพลังนั่นเอง
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ
งั้นแนวทางการปรับใช้ก็คือ ถ้าเราอยากให้คำพูดเรามีพลังบ้างเนี่ย อาจจะต้องเน้นคุณภาพมากกว่าปริมาณ
อืม เลือกคำสำคัญจริง
ครับ แล้วก็หาจังหวะเหมาะๆในการพูดออกมา มันจะทรงพลังกว่าพูดไปเรื่อยๆ เยอะเลยครับ
ๆ น่าสนใจมากค่ะ มาต่อเทคนิคที่ 2 กัน การคุมจังหวะและควบคุมบรรยากาศ อันนี้ก็ชัดเจนมาก
ครับ ชัดเจนยังไงครับ
คือปูตินเขาไม่รีบพูดเลยนะคะ มีการเว้นจังหวะ ใช้ความเงียบ สายตาก็มองตรง แล้วภาษากายก็นิ่ง
อืมอืมนิ่งมาก มั่นคง
ๆ มันสร้างบรรยากาศที่แบบคนอื่นแทบจะแทรกไม่ได้เลยอะค่ะ เหมือนคำพูดเขามีอำนาจโดยไม่ต้องตะโกนเลย
ใช่เลยครับ การคุมจังหวะกับท่าทีนิ่ง ๆ มั่นคงแบบนี้แหละ ที่มันช่วยสร้างสิ่งที่เรียกว่าพื้นที่การฟังขึ้นมา
พื้นที่การฟัง
ครับ คือมันเป็นสภาวะที่แบบว่าคนฟังรู้สึกถูกดึงให้ต้องตั้งใจฟัง เหมือนทุกคำที่กำลังจะพูดออกมามันสำคัญมาก
อ๋อ พอไม่รีบไม่ลน มันเลยดูมีอำนาจขึ้นมา
ๆ แน่นอนครับ แล้วเราเอาหลักการนี้มาปรับใช้ได้นะ แม้เราจะไม่ได้เป็นผู้นำอะไร
ยังไงคะ
ก็แค่ลองรักษาท่าทีให้มั่นคงขึ้น ควบคุมจังหวะการพูดให้ดี ไม่ต้องรีบไม่ต้องลนลาน มันจะช่วยสร้างพื้นที่การฟังของเราได้เหมือนกัน
ทำให้คนอื่นให้ความสำคัญกับสิ่งที่เราพูดมากขึ้น
ใช่ครับ แล้วมันก็เสริมความน่าเชื่อถือของเราไปด้วยในตัว
ดีเลยค่ะ งั้นมาถึงเทคนิคสุดท้าย เทคนิคที่ 3 สื่อสารด้วยเจตนา ไม่ใช่อารมณ์
อันนี้ก็น่าสนใจ
สังเกตว่าปูตินเขาแทบไม่แสดงอารมณ์ส่วนตัวเลยนะคะ เวลาพูดเป็นทางการ
อืม ใช่ครับ นิ่งตลอด
ทุกอย่างเหมือนวางแผนมาแล้วไม่มีการหลุดพูดแบบใส่อารมณ์โกรธหรือเหน็บแนมอะไรแบบนั้น
ครับ แต่ในความนิ่งนั้น
ใช่ค่ะ แต่ทุกคำพูดมันกลับแฝงเจตนาที่ชัดเจนมากๆ เหมือนเตรียมมาเพื่อส่งสารบางอย่างในระยะยาวไม่ใช่แค่ตอบโต้เฉพาะหน้า
จุดนี้สำคัญมากครับ การสื่อสารจากจุดยืนจากเจตนาที่ชัดเจน แทนที่จะใช้อารมณ์นำเนี่ย คือมันทำให้คนพูดดูมีเหตุผล ดูน่าเชื่อถือ ดูมีวุฒิภาวะ
อืมดูเป็นผู้ใหญ่ดูคุมสถานการณ์ได้
ครับคำพูดมันเลยมีน้ำหนักมากขึ้นในสายตาคนฟัง เพราะมันสะท้อนว่าผ่านการคิดมาแล้ว ไม่ใช่แค่ปฏิกิริยาโต้ตอบไปเฉยๆนะ
เหมือนเล่นหมากรุกเลยค่ะ คิดหลายชั้น
เทียบได้แบบนั้นเลยครับ เพราะงั้นถ้าเราอยากให้คำพูดเรามีพลัง มีคนเคารพรับฟังเนี่ย ก็ควรฝึกพูดจากจุดยืนที่ชัดเจน
พยายามสื่อสารเจตนาจริง ๆ ของเราออกไป
ใช่ครับ แทนที่จะเป็นการระบายความรู้สึก หรือตอบโต้ด้วยอารมณ์ชั่ววูบไปเรื่อย
สรุปวันนี้เราก็ได้เห็น 3 เทคนิคที่น่าสนใจจากสไตล์ของปูตินกันนะคะ คือพูดน้อยแต่หนัก ด้วยการเลือกคำ คุมจังหวะสร้างพื้นที่ให้คนฟัง แล้วก็สื่อสารด้วยเจตนาไม่ใช่อารมณ์
ๆ ครับ มีข้อคิดปิดท้ายนิดนึงครับว่า ผู้นำหรือคนที่สื่อสารเก่งๆเนี่ย ไม่จำเป็นต้องพูดเยอะเสมอไปนะ
แต่ต้องพูดให้
ทุกคำมีน้ำหนักมากกว่าปริมาณ
ค่ะ
ครับ แล้วพอเราสื่อสารจากจุดยืนจากเจตนาที่ชัดเจนเนี่ย มันจะสร้างความเคารพจากคนฟังได้ โดยที่เราไม่ต้องไปร้องขอเลย
โห จริงค่ะ
สุดท้ายนี้อยากฝากคำถามให้ไปลองคิดต่อกันดูนะครับ
ได้เลยค่ะ
ลองคิดดูว่าถ้าเราเปลี่ยนจากการสื่อสารที่แบบเน้นใช้อารมณ์นำมาเป็นการให้ความสำคัญกับเจตนาที่อยู่เบื้องหลังคำพูดของเรามากขึ้นจริง ๆ เนี่ย มันจะเปลี่ยนวิธีที่คนอื่นรับรู้สิ่งที่เราพูด หรือความน่าเชื่อถือของเราไปได้ยังไงบ้าง